โรงแรมเวฟพัทยานะคะค่ะเราก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสุโกศลนะคะโดยมีคุณกมลาสุโกศลเป็น owner นะคะแล้วก็คุณมาริสาเนี่ยจะดูแลเรื่อง operation นะคะแล้วก็ ของเราเนี่ย การตกแต่งของเราจะเป็น Art Deco นะคะสไตล์ของโรงแรมนี่เป็นไมอามี่ นะคะก็จะ ดูแบบชิคๆแตกต่างจากที่อื่น นะคะเพราะเนื่องจากว่าทางเจ้าของเนี่ยท่านจะ เหมือนกับอยากจะมีอะไรที่แปลกใหม่ นะคะแล้วก็มีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเพราะของเราสี่โรงแรมที่ผ่านมาก็ จะออกแนวเป็น contem มั่งเป็นไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีเดอะสยามที่เริ่มเป็นไทยแต่ว่าการตกแต่งเป็นแบบ Art Deco ทีนี้เราอะน้องเล็กเล็กสุดเลยเราก็เลย มาเป็นเหมือนกับ น้องเล็กๆของเดอะสยามโดยมีคุณน้อยวงครูนะคะเป็นคนที่ นำสิ่งของเข้ามาตกแต่งตรงนี้ ของตกแต่งก็จะเป็นเก่าๆ retro antique อะไรพวกเนี้ยค่ะสะสมไว้ค่อนข้างเยอะแล้วคุณน้อยก็ happy ที่จะมาทำตรงนี้ให้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติที่ อายุก็จะค่อนข้าง 40 ขึ้น
อืม
นะคะตอนแรกๆเราเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเราต้องมี วัยรุ่น
อืม
อายุสัก 25 ถึง 35 อะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้ค่ะคนทำงาน
อืม อืม
ปรากฏว่าพอเปิดไป 6 เดือนกลายเป็นแขกผู้ใหญ่หมดเลย
เออ
ค่ะใช่เป็นแขกผู้ใหญ่แล้วก็ชอบความเงียบๆความเป็นส่วนตัวนะคะที่เนี่ยมันได้ที่เนี่ยคือส่วนตัวแล้วน้องๆพนักงานก็จะดูแลแบบคล้ายๆ
อืม อืม
butler อะค่ะ
อืม
สอบถามนู่นนี่นั่นจะไปไหนยังไงอะไรให้ช่วยอะไรเราช่วยเหลือหมดเลยแล้วก็
อืม
ลูกค้าก็จะ มี returning ค่อนข้างสูง
อืมอืม
นะคะ มาแต่ละคนนี้ที่เคยมาก็ซ้ำไม่เกินไม่ต่ำกว่า 5 ครั้ง
อืม
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ที่เปิด เมืองเนี่ยค่ะไม่มี Test and Go นี่คือพร้อมบินมากเนี่ยเริ่มกลางเดือนนี้ก็ลูกค้าก็จะเริ่มกลับมากันค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ
แล้วมีทั้งหมดกี่ห้อง
ในส่วนของห้องพักนะคะ
ของ Wave นะคะจะมีทั้งหมด 18 ห้องค่ะจะมี3สวีทที่เป็นTwilight Suite นะคะ3ห้องแล้วก็ห้อง Sunset 15 ห้องค่ะทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเห็นทะเลนะคะเป็นวิวทะเลทั้งหมดเลยแล้วก็ห้องไซส์ห้องของเราเนี่ย Sunset 45 ตารางเมตร พวก amenity ในห้องสีของตึกเราจะเป็นพาสเทลเราเรียกสี Tiffany Blue นะคะ Tiffany Blue ค่ะ มันก็จะออกแบบ คือมาทันช่วงพอดีที่เขากำลังฮิตเราสร้างเสร็จก็สีพาสเทลมาก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวรถ Cadillac ที่จอดตรงเนี้ยซึ่งเป็นชื่อของห้องอาหารเราอะค่ะตัวนี้ก็คุณสุกี้ก็เป็นไอเดียของคุณสุกี้เขา มาเพื่อเหมือนกับทางไมอามี่เขาก็จะมีแบบพวกรถจอดหน้าโรงแรมจอดหน้าโรงแรมอะไรเงี้ยคุณสุกี้เลยเอามั่งเอามั่งแต่เราอะจอดข้างนอกไม่ได้ เราก็เลยจอดข้างใน ก็เป็นที่สนใจค่ะแล้วก็เรามีห้องอาหารนะคะก็คือ Cadillac Cafe and Bar นะคะ Cadillac Cafe เนี่ยเราก็จะเสิร์ฟทั้งอาหารไทยเม็กซิกันนะคะแล้วก็อเมริกันนะคะแล้วก็เชฟอำนาจจะเป็นคน สร้างสรรค์เมนูนะคะหรือบางอย่างที่ลูกค้าดูในเมนูแล้วโอ้ฉันทานไม่ได้อะไรเงี้ยให้บอกเชฟค่ะ เขาเป็น tailor made made <laughs> to order เขาสามารถทำให้ได้ขอให้บอกว่าต้องการจะทานแบบไหนอะไรอะไรเงี้ยค่ะ พิเศษเชฟดูแลให้ค่ะ
ในส่วนของอาหารเช้า
ค่ะอาหารเช้าตัวนี้
ค่ะ
เขาเรียกอะไรจะเป็นอะไรที่ support ตรงนี้นะคะจุดเด่นของเราเนี่ยหนึ่งสไตล์ของโรงแรมสองการบริการสาม อาหารเช้านะคะอาหารเช้าแล้วนี่จะเป็นสั่งเป็นเสิร์ฟเป็น à la carte เมนูนะคะลูกค้าสามารถสั่งได้ all you can eat หนึ่งแผ่น A4 ทานอะไรก็ได้ จนกว่าคุณจะอิ่มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สวยงามทุกจานนี่คือเขาเรียกอะไรใส่ใจ ใส่ใจใส่รายละเอียดแล้วก็อร่อย มันเขาเรียกมันสดสดใหม่ๆอะค่ะทำเสร็จก็เสิร์ฟเลยอะไรเงี้ยลูกค้าชอบ happy กับเมนูอาหารเรามากแล้วก็เวลาที่ เขามาที่ห้องพักเช็คอินขึ้นไปใช่ไหมคะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบอยู่ในห้อง คือมันเงียบมันสงบแล้วก็นอนดูทะเลอะไรเงี้ยค่ะคือไม่ต้องลุกจากเตียงก็ได้มันก็เห็นแล้วอะไรเงี้ยค่อนข้างชอบ